HelperBit เนี่ย เข้ามาตอบโจทย์เพราะว่าสิ่งที่คนกังวลก็คือว่าเวลาเกิดภัยพิบัติแล้วเกิดมีการบริจาคเงินจากทั่วโลกเข้าไปเนี่ยกลัวว่าเงินจะสูญหายแล้วไม่ถึงผู้รับเงินจริงๆนะครับซึ่งวิธีการของ HelperBit เนี่ยก็คือสร้างกระเป๋าเงิน เป็น Bitcoin นะครับแล้วระดมแบบ Cryptocurrency สามารถที่จะให้ผู้ที่ ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยสามารถที่จะ อัปโหลดใบแจ้งหนี้ของตนบน HelperBit นะครับแล้วก็ขอรับเงิน สำหรับค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับค่าเสียหายโดยตรงนะครับซึ่งความถูกต้องนั้นสามารถตรวจสอบได้จากองค์กรที่ว่าเลกาเมนทราเนี่ยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือทุกคนสามารถตรวจสอบ นะครับว่าเงินนั้นไปอยู่ที่ใครนะครับแล้วก็ ใคร ได้รับ เงินตรงไหนบ้างนะครับซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่เป็นข้อดีของตัวบล็อกเชนนะครับที่สามารถตรวจสอบระระดมแคมเปญนะครับว่าตอนนี้กระบวนการของเงินอยู่ที่ไหนบ้างนะครับการใช้บล็อกเชนนั้นก็ มีระบบการตรวจสอบลายเซ็นนะครับเทคโนโลยีบล็อกเชนนั้นในภาคการกุศล ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนโดยเริ่มต้นจาก HelperBit นะและองค์กรที่ชื่อ Legambiente เนี่ยนะครับ นอกจากนี้แล้วยังเปิดประตูสู่สถาบันการกุศลอื่นๆที่ช่วยบรรเทาทุกข์จากคนทั่วโลกโดยนำเอาเทคโนโลยีคริปโตเคอเรนซีและโครงสร้างเทคโนโลยีโครงสร้างพื้นฐานนะครับบล็อกเชนมาช่วยพวกเขานะครับ มีอีก ประกันภัยอีกแบบหนึ่งซึ่งก็ได้รับความนิยม นะครับเรียกว่าการประกันแบบ parametric นะครับซึ่งการทำประกันแบบ parametric เนี่ยคือการทำประกันที่จ่ายเงินให้ผู้ทำประกันเมื่อเกิดเหตุการณ์จริงหรือเงื่อนไขที่กำหนดไว้เช่นเมื่อเกิดแผ่นดินไหวเกินห้าริกเตอร์บริษัทจะจ่ายเงินประกันได้ตามอย่างอัตโนมัติตามสิ่งที่เรียกว่า Smart Contract นะครับซึ่งบริษัทที่เป็นตัวอย่างก็คือ Rainbow นะ Rainbow นะครับซึ่งเป็น Smart Contract นะครับซึ่งวิเคราะห์ข้อมูลสภาพอากาศแบบเรียลไทม์และชดเชยค่าเสียหายนะครับ เล็กๆน้อยๆตัวอย่างเช่นนะครับในวันไหนที่ฝนตกเรียกแท็กซี่ยากแล้วก็เรียก Uber ก็ขึ้นราคาผู้เอาประกันก็ไม่จำเป็นต้องมากังวลกับซิค่าเสีย ค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับหรือ Factom นะครับก็เป็นระบบที่ช่วยสร้างแพลตฟอร์มเพื่อประกันกฎของ Parametric อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งรูปแบบของ Parametric เนี่ยจะมักจะใช้ควบคู่กับสิ่งที่เรียกว่า Internet of Things นะครับและเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ Trigger ก็จะบอกเวลาที่เกิดขึ้นแบบ Real Time เช่นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถยนต์ซึ่งปัจจุบันบริษัทรถยนต์ก็เริ่มตระหนักและให้ความสำคัญกับจุดนี้มากขึ้น นะครับ อันสุดท้ายก็คือ peer to peer insurance นะครับซึ่งบล็อกเชนจะเข้ามาเปลี่ยนโครงสร้างตลาดใหม่ ตัวอย่างเช่น สตาร์ทอัพกลุ่มหนึ่งที่ชื่อ Dynamis นะครับซึ่งเป็น Smart Contract แบบ peer to peer นะครับทำงานบน Iridium เอ Ethereum นะครับแพลตฟอร์มนะครับข้อมูลการสมัครขอประกันนำเข้าข้อมูลโดยใช้ลิงก์ ลิงก์อินเข้ามาระบุตัวตนสามารถตรวจสอบสถานะเพื่อการอนุมัติประกันได้นะครับแล้วก็ Enigma นะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มแบบ Secure Data and Protect Privacy บน Decentralized Cloud Platform เปิดให้ปาร์ตี้ต่างๆมาต่อสามารถเก็บข้อมูลประมวลผลแบบ private ได้ซึ่งอนาคตอันใกล้เนี้ย พี ทู พี Info Insurance Platform จะเริ่มใช้กับ Smart Contract กันมากขึ้นซึ่งจะมีการเคลมและจับคู่กับความต้องการของลูกค้าออนไลน์โดยบล็อกเชนจะเข้ามาแก้ปัญหาปัจ ปัจจุบันนะครับในการโอนสินค้าทรัพย์สินออนไลน์ต่างๆและการเข้าถึง private data ที่น่าเชื่อถือนะครับนั่นคือรูปแบบของบล็อกเชนที่เข้ามาเขย่าวงการอุตสาหกรรม ประกันภัยแล้วก็สามารถที่เปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำประกันรุ่นใหม่ๆขอบคุณครับ